มาดูปัญหาที่แจ้งมาจากผู้ประกอบการรถตู้สาธารณะรายหนึ่ง อันนี้คือรายหนึ่งที่แจ้งมาแต่ปัญหาได้เกิดขึ้นกับหลายรายมากๆนะคะ ก็คือการวิ่งทับเส้นทางกันนี่แหละค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการลงโทษกับผู้ที่กระทำผิดไปหลายครั้งแล้วมันก็ยังกลับมาอีกนะคะปัญหาเดิมๆเลยผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงไปดูในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งไปติดตามกับคุณสิริขวัญจันทร์ฝอยค่ะ
ปัญหาเดิมๆ
คือวิ่งทับซ้อนสัมปทานเรา ตรงห้าแยกลาดพร้าว
ถามว่าผิดไหมผิดแต่ถามว่าเราวิ่งมา10 ปีแล้วเนี่ย จนผู้โดยสารนะติดพวกผมหมดแล้วเช้าเย็นนะคือต้องกลับกับผมหมด
รถกลุ่มนี้จะเรียกผู้โดยสารไปรอที่กม.4 โดยไป โฆษณาว่ารถเขาขึ้นทางด่วนจะไปส่งผู้โดยสารภายใน10 นาที
ผมก็ไม่ทราบว่าเหตุอะไรว่าทำไมกสมก.ถึงปรับปรุงออกมาโดยไม่ถาม คนที่เขาวิ่งก่อนอยู่แล้วทีแรก
นางสุรีพรอินทรประสิทธิ์ตัวแทนบริษัทเอกชนผู้ให้บริการรถตู้โดยสารสาธารณะสายต่อ 15 มีนบุรีจตุจักรยืนยันกับทีมข่าวตู้ปณข่าว3ว่าเส้นทางที่รถตู้วิ่งรับส่งผู้โดยสารตั้งแต่ตลาดมีนบุรีไปจนถึงจตุจักรเป็นไปตามเงื่อนไขที่ขอสัมปทานไว้กับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพทุกประการ ขณะที่นายสมมาตรบุญยอตัวแทนผู้ประกอบการรถตู้โดยสารสาธารณะสายต่อ 16 มีนบุรีหมอชิด 2 ที่ถูกระบุว่าวิ่งทับเส้นทางก็ยอมรับว่าได้วิ่งทับเส้นทางสายต่อ 15 บางช่วงจริงโดยเฉพาะการวิ่งเข้าถนนพหลโยธินเพื่อรับส่งผู้โดยสารบริเวณหน้าธนาคารทหารไทยและบริเวณสถานีรถไฟฟ้า BTS ซึ่งไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่ขอสัมปทานไว้เนื่องจากมีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมากเพราะเป็นเส้นทางที่สะดวกรวดเร็วกว่าซึ่งที่ผ่านมาได้ขอปรับปรุงเส้นทางการวิ่งแล้วแต่ไม่ได้รับการอนุญาต ปัจจุบันที่มีการวิ่งทับเส้นทางคือสายต่อ 16 ไม่ได้วิ่งขึ้นสะพานต่างระดับรัชวิภาแต่กลับใช้เส้นทาง5แยกลาดพร้าวก่อนวิ่งเข้าถนนพหลโยธินเพื่อรับส่งผู้โดยสารบริเวณสถานีรถไฟฟ้า BTS ก่อนวิ่งเข้าปลายทางที่สถานีขนส่งหมอชิด 2ค่ะและจุดนี้เองที่เป็นปัญหานั่นก็คือบนถนนพหลโยธินฝั่งตรงข้ามกับสวนจตุจักรค่ะที่มีการร้องเรียนกันว่ามีรถตู้โดยสารประจำทางสาธารณะวิ่งทับเส้นทางกันค่ะเพราะบริเวณนี้มีผู้โดยสารมาใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับปัญหาการวิ่งทับเส้นทางของรถ ตู้ทั้งสองสายนี้ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถเอกชนร่วมบริการเปิดเผยว่าที่ผ่านมาได้ยกเลิกสัญญาการเดินรถของผู้ประกอบการที่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขแล้วหลายคันส่วนที่ไม่มีการปรับปรุงเส้นทางตามที่สายต่อ 16 ยื่นขอนั้นเนื่องจากไม่อยู่ในเงื่อนไข
คือการที่จะ สัมปทานเนี่ยนะคะเขาเองเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเองเขาก็บอกว่าขณะที่เขารู้ว่าเขาวิ่งผิดเนี่ยเขาก็ทำเรื่องมาเพื่อจะขอในการปรับปรุงเส้นทางเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยมันเป็นอำนาจของกรมการขนส่งทางบก แล้วก็ใบอนุญาตมันออกมาเป็นเส้นทางนั้นแล้วอยู่วันดีคืนดีคุณไม่พอใจในการวิ่งตรงนั้น แล้วก็จะกลับมาเส้นทางที่มันเอื้ออำนวยกว่าอย่างเงี้ยมันก็ไปทำกระทบกับคนอื่นเขาเหมือนกัน มันก็ทำไม่ได้เราทำให้ไม่ได้อยู่แล้ว
ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถเอกชนร่วมบริการยังได้ฝากเตือนให้ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารสาธารณะทุกสายควรปฏิบัติตามกฎและเงื่อนไขด้วยเพื่อให้การเดินรถในทุกเส้นทางไม่เกิดปัญหาขึ้นอีกทั้งนี้หากพบว่ามีผู้ประกอบการรายใดวิ่งทับเส้นทางซ้ำอีกก็จะมีการส่งเรื่องให้กรมขนส่งทางบกพิจารณายกเลิกสัมปทานเส้นทางเดินรถต่อไปนันทวุฒิสังทองดีถ่ายภาพสิริขวัญจันทร์ฝอยรายงาน
ก็จริงๆแล้วถ้าพูดถึงการบริการมันก็ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บริโภคเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าผู้โดยสารเยอะก็ต้องสามารถมีรถเพียงพอที่จะ ตามความต้องการผู้โดยสารไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาแบบนี้มีคนอยากจะมาช่วยบรรเทา
อืม
ก็เลยทับเส้นทางนะฮะ
แต่ไม่ต้องการให้ช่วยเท่าไหร่ใช่ไหม
ไปดูอีกหนึ่งปัญหาที่เรื้อรังครับเป็นทุกปีนะฮะแล้วก็ปีนี้กลับมาอีกแล้วนะครับผักตบชวาที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะครับช่วงหนึ่งเนี่ยที่จะมีผักตบมากองกันอยู่คอสะพานแน่นมาก
เห็นบอกเดินบนผักตบกันได้เลย
โอ้ยผมเคยไปเตะฟุตบอลมาแล้วเฮ้
นะจริงเหรอขนาดนั้น
ปี 2 ปีก่อนที่เขาเตะฟุตบอลกันบนกลางแม่น้ำเลยนะครับเพราะว่าผักตบมันแน่นมากนี่
โอ้โห เออ
คุณลุงเดินลุยให้ดูเลยว่านี่นะมันกลางแม่น้ำไม่ใช่เนี่ยครับเดินบนผักตบนี่แหละฮะสวะมันแน่นมากเลยนะครับกองสะสมอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนตำบลสำโรงนะฮะตอนนี้เรือสัญจรไปมาไม่ได้นะครับ
นี่ไม่ได้ความสามารถอิทธิฤทธิพิเศษไม่ใช่อะไรเลยนะคะ ดู
สะพานลอยไม่ต้องมีนะฮะเดินข้ามผักตบไปเลยนะครับแล้วก็หนาแน่นมากนะครับในแม่น้ำน้ำในแม่น้ำก็เริ่มเน่าเสียด้วยชาวบ้านบอกว่าปี53ปี54เนี่ยเคยประสบปัญหานี้มาแล้วแล้วกรมชลประทานนำรถแบ็คโฮมาขุดผักตบชวาเพื่อแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับแต่ปีนี้ปัญหาเดิมๆเกิดขึ้นอีกก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นมาช่วยกำจัดผักตบชวาหน่อยนะครับล่าสุดครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมคุณนิมิตจันทวิมลนะครับลงพื้นที่แล้วก็สั่งการให้อำเภอนครชัยศรีกรมเจ้าท่าอบต.ลานตากฟ้าหาทางกำจัดผักตบชวาอย่างเร่งด่วนนะครับเบื้องต้นก็คือทำแบบนี้แหละฮะนำรถแบ็คโฮมานำเรือมากำจัดผักตบชวาเพื่อเปิดเส้นทางแล้วก็ระบายน้ำที่เน่าเสียออกไปก่อนครับ
มาขยมอีกต่างหาก
ก็จะวาง ให้มีเวรยามคือพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตเนี่ยเกิดติดกลางคืนเช้าปั๊บเราต้องเรียนดำเนินการเพราะว่าปัญหาผักตบเนี่ยจะเกิดขึ้นในทุกสะพานนะครับปีนี้รับประกันได้ว่านะครับจะไม่เกิดขึ้นแบบปีก่อนๆแน่นอน
ความจริงก็รับประกันมาทุกปีเลยนะครับแต่ว่าจริงๆผักตบชวานี่น่าจะเป็นสินค้าโอท็อปของนครชัยศรีได้เลยนะฮะถ้าเราเอาไปทำแบบเครื่องจักสานนะ
อืม ใช
แล้วก็จริงๆถ้าจะช่วยลดปัญหาจริงๆเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำอ่ะแทนที่จะเอาไม้ไผ่ไปดันดันดันพอผักกองผักตบมาก็ดันดันก็เก็บแทน
่ เก็บขึ้นมาเลยอืม
ใช่ไหมคนละนิดคนละหน่อยโอ้โหต้องผ่านตั้งกี่อำเภออ่ะ
อืม
มันจะได้มากองรวมกันแบบนี้ นะ
เขียวชะอุ่มจริงๆเลยนะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเกาะขโมยปัญหากับป๋าแหงมค่ะ
ครับ